สวัสดีครับ พบกับผมทาวินสัมมาละหังอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จะมาขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เป็นลูกค้าเลือกใช้เตา เจ แอนด์ ที นะครับ เป็นผู้มีอุปการะคุณนะครับ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ปี หกสิบห้า นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขทั้งกายและใจตลอดปีและตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ทุกๆท่านที่สนับสนุนนะครับ ช่วยเหลือ อาจารย์แจ็คฟัตเทอร์แมน อาจารย์อรุณไหวคำ อาจารย์เก่ง อาจารย์พิบูล อาจารย์จอร์จ แล้วก็อีกหลายๆท่านหลายๆคนเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อ ขอขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมจะมามอบรางวัลนะครับ ทั้งหมด สิบ รางวัลนะครับ สำหรับรางวัลปีนี้ ปีที่แล้วก็ได้มอบไปเหมือนกันนะครับ ปีนี้มีทั้งหมด สิบ รางวัลนะครับ ท่านไหนที่ได้เป็นผู้โชคดีนะครับ ผมจะติดต่อไปทางไลน์แล้วให้ทุกให้ท่านตอบกลับส่งชื่อที่อยู่มาให้ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะส่งของรางวัลไปให้ท่านโดยท่านไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เพื่อเป็นการตอบแทนคุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับ ผมจะทำอย่างนี้ทุกๆปีนะครับ ตลอดไปที่ผมได้ทำเกี่ยวกับเตาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรางวัลกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างปีนี้นะครับ ปีนี้รางวัลใหญ่ของเรานะครับ จะเป็น เจ ที ห้า ครบชุดได้ทั้งหมดเลยนะครับ ได้ทั้งหมดครบชุด คือรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งนะครับ รางวัลที่หนึ่งเป็น เจ ที ห้า ครบชุด รางวัลที่สองเป็นเตาจรวดนะครับ เตาจรวดตัวนี้นะครับ เตาจรวดตัวนี้ รางวัลที่สอง รางวัลที่สามเป็นท่อไส้กลางนะครับ ท่อไส้กลาง รางวัลที่สาม รางวัลที่สี่รางวัลที่สี่เป็นเซรามิกหนึ่งลังนะครับ เซรามิกหนึ่งลัง รางวัลที่ห้าเป็นที่จับไม้นะครับ ที่จับไม้นะครับ เอารางวัลที่หก รางวัลที่หกเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ สองแกลลอน รางวัลที่หกถึงสิบเป็นน้ำส้มควันไม้สองแกลลอน รางวัลละสองแกลลอนนะครับ ได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนจากอาจารย์จอร์จนะครับ ต้องขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นปี หกสิบห้า นะครับ ว่ามีอะไรบ้างก่อนที่เราจะจับฉลากกันนะครับ โปรโมชั่นปี หกสิบห้า นะครับ เริ่มจาก อ่า นี่ฮะ เซรามิกไฟเบอร์นะครับ มาแล้วครับ ผมก็เคยจัดโปรโมชั่นไปแล้วครั้งหนึ่ง ก็หมดภายใน ยี่สิบ วันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเร็วนิดนึง จองมาทางไลน์ผมหรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ โปรโมชั่นปี หกสิบห้า นะครับ เซรามิกเหมือนเดิมครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อลังนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อลังนะครับ โปรโมชั่นปี หกสิบห้า นะครับ อ่า เร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมทำโปรโมชั่นไปก็จะหมดเร็วมากนะครับ อ่า แล้วก็โปรโมชั่นสำหรับเตาปี หกสิบห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆได้เลยครับ โปรโมชั่นปี หกสิบห้า เจ ที ห้า ทั้งหมดครบชุดนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับฟรีค่าส่ง อ่าอันนี้สินค้าของเรามี เจ ที ห้า นะครับ แล้วก็มี เจ ที หนึ่ง plus เจ ที หนึ่ง plus นะครับ เจ ที หนึ่ง plus ก็จะได้ครบชุดเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้เอาเตาจรวดมาวางเท่านั้นเองนะครับอ่าเดี๋ยววางให้เห็นเลยดีกว่านะครับ อ่าอย่างนี้ ครับ อ่าก็จะได้พัดลมครบชุด เจ ที ห้า แบบนี้นะครับ สายรัดเป็นแบบนี้นะครับ อ๋อขออภัยไม่ใช่ เจ ที ห้า เจ ที หนึ่ง plus อ่าตัวนี้ เจ ที หนึ่ง plus นะครับ อันนี้ เจ ที หนึ่ง อ่า เจ ที หนึ่ง ธรรมดานะครับ อ่าเดี๋ยวมา เจ ที หนึ่ง ธรรมดาก็ได้ครบชุดเหมือนกันอ่าผมมาวางเพื่อจะได้เห็นภาพเนาะ อ่า เจ ที เจ ที หนึ่ง ธรรมดารุ่นเริ่มต้นนะครับรุ่นเริ่มต้นตัวนี้ก็จะได้ครบชุดเหมือนกันนะครับสินค้าที่ผมจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะครับมี เจ ที ห้า น้ำส้มควันไม้นะครับน้ำส้มควันไม้ได้เยอะมากนะครับแล้วก็มี เจ ที หนึ่ง plus แล้วก็ เจ ที หนึ่ง นะครับสามรุ่นนี้ให้ท่านเลือกนะครับรุ่นเริ่มต้น อ่า เจ ที หนึ่ง เผาถ่านอย่างเดียวมี เจ ที หนึ่ง และ เจ ที หนึ่ง plus นะครับแล้วก็น้ำส้มควันไม้ก็เป็น เจ ที ห้า ไปเลยนะครับเอาละครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่สนใจแล้วก็ติดตามผมมาในลูกเพจทั้ง YouTube และ Facebook โปรโมชั่นปี หกสิบห้า นี้นะครับฟรีค่าส่งนะครับ ฟรีค่าส่งขอให้ทุกท่าน จองกันเข้ามารีบนิดนึงเพราะว่าโปรโมชั่นนี้เนี่ยเฉพาะเตานี่นะครับจะหมดภายในสิ้นเดือนมกราคมปี หกห้า นี้นะครับ นอกต่อจากนั้นเนี่ยก็จะมีค่าส่งเพิ่มขึ้นเป็นปกตินะครับ เอาละครับ เราดู สินค้ากันไปแล้วและโปรโมชั่นไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาจับฉลากกันนะครับ ครับผมทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการจับฉลากมอบรางวัลนะครับ ให้กับผู้ คุณลูกค้าผู้มีอุปการะคุณนะครับที่เลือกใช้เตา เจ เอ็น อี นะครับผมก็ได้คัดรายชื่อมานะครับทั้งหมด ทั้งหมดพยายามคัดให้เกือบครบทั้งทุกท่านนะครับที่ที่ ที่ เคยมีประวัติกับ เคยซื้อกับผมนะครับก็คัดกันมาเกือบพันรายชื่อนะครับเกือบพันรายชื่อแต่หากไม่หมดต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ก็พยายามเลื่อนคัดกันทั้งวันนะครับพันรายชื่ออยู่ในนี้นะครับ ทั้ง Facebook นะครับทั้ง ไลน์ แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าก็ผมจะไม่ พูดมากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะคลิปจะยาวนะครับก็จะเริ่มจับมอบรางวัลกันเลยดีกว่านะครับ จะเริ่มจับมอบรางวัลย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้โชคดีนะครับผมจะแจ้งไปในทางไลน์นะครับเพราะหรือถ้าเกิดแจ้งในทางไลน์แล้วท่านยังไม่ตอบกลับนะครับผมจะโทรไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วครับถ้าหากติดต่อและโทร ติดต่อไปไม่ได้นะครับ ภายในเจ็ดวันนะครับก็ต้องขออนุญาตสละสิทธิ์รางวัลไปนะครับรางวัลตัวนี้ก็ขออนุญาตทบไปไว้ปีหน้าแล้วกันนะครับเอาละครับผมผมจะเริ่มจับรางวัลแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งเราจะไม่จับนะครับเราจะจับรางวัลที่สิบก่อนนะครับน้ำส้มควันไม้สองแกลลอนนะครับน้ำส้มควันไม้สองแกลลอนท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีนะครับท่านไหนจะเป็นผู้โชคดี รางวัลที่สิบนะครับเริ่มต้นรางวัลที่สิบก่อนนะครับ เอาละครับมาดูผู้โชคดีกันนะครับมาดูผู้โชคดีกัน ผู้โชคดีได้รับน้ำส้มควันไม้สองแกลลอนนะครับ ต้องขอแสดงความดีใจนะครับแล้วก็ยินดีกับ พระคุณเจ้านะครับชื่อพระมานะนะครับพระมานะชุติวโรชุติวชิโรนะครับ อ่าให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับกราบ ขอบพระคุณ พระอาจารย์มานะนะครับที่ที่ไว้ใจแล้วก็เลือกใช้เตา เจ เอ็น ที ของผมนะครับ ก็ มีพระหลายรูปหลายวัดเลยนะครับที่ติดต่อมามากมายนะครับผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดและเต็มฝีมือนะครับมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขอขมาและ ขอให้ท่านอโหสิกรรมให้กับผมด้วยบางสิ่งบางอย่างผมอาจจะหลุดไปหรืออะไรไปนะครับผมพยายามแก้ไขและปรับปรุงให้ดีที่สุดนะครับเอาละครับรางวัลต่อไปนะครับ รางวัลที่เก้า อ่า อ่ารางวัลที่ต่อไปครับรางวัลที่เก้า รางวัลที่เก้านะครับเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับสองแกลลอนเหมือนกันได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์จอร์จนะครับสนับสนุนน้ำส้มควันไม้มาท่านไหนต้องการน้ำส้มควันไม้ก็ติดต่ออาจารย์จอร์จได้เลยนะครับ อ่ารางวัลที่เก้าครับน้ำส้มควันไม้สองชุดนะครับ อ่าขออภัยสองแกลลอนนะครับสองแกลลอน อ่าผู้โชคดีนะครับ อ๋อขอแสดงความยินดีกับคุณอาร์มนะครับคุณอาร์มรางวัลที่เก้าน้ำส้มควันไม้สองแกลลอนนะครับ อ๋อต้องขอบคุณคุณอาร์มมากๆเลยนะครับมีอะไรขัดข้องสิ่งใดติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับโทรไม่รับก็ฝากข้อความไว้ในไลน์นะครับผมขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปทางไลน์นะครับส่งชื่อที่อยู่มาให้ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งไปว่าท่านคือผู้โชคดีนะครับคุณอาร์มนะครับ อ่า อ่ะ รางวัลที่แปดนะครับรางวัลที่แปดน้ำส้มควันไม้สองแกลลอนเช่นกันนะครับ ขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนนะครับ รางวัลที่แปดแต่แต่ผู้โชคดีผู้โชคดีนะครับ อ้าวผู้โชคดีนะครับขอแสดงความยินดีกับอ่าคุณอุทิศนะครับคุณอุทิศ โอ้คุณอุทิศนะครับอ่าตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับท่านทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรที่ได้ทิ้งไว้ให้กับผมนะครับ ท่านคือผู้โชคดีได้รับน้ำส้มควันไม้สองแกลลอนนะครับ อ่า อ่ารางวัลที่แปดไปแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้ต่อไปเป็นรางวัลที่เจ็ดครับรางวัลที่เจ็ดน้ำส้มควันไม้สองแกลลอนนะครับน้ำส้มควันไม้สองแกลลอน อ่ามาดูผู้โชคดีกันครับ รางวัลที่เจ็ดน้ำส้มควันไม้สองแกลลอนนะครับ ผู้ที่โชคดีได้รับนะครับก็คือ อาอาจารย์สุรเทพนะครับอาจารย์สุรเทพ นี่ครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับท่านเป็นผู้โชคดีได้รับน้ำส้มควันไม้นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งท่านไปในทางไลน์นะครับ รางวัลที่หกครับรางวัลที่หกรางวัลที่หก รางวัลที่หก รางวัลที่หกนะครับ รางวัลที่หกน้ำส้มควันไม้สองแกลลอนนะครับ ท่านผู้โชคดีนะครับ ที่ได้รับน้ำส้มควันไม้นะครับ เอ่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาอังกฤษ น่าจะเป็นอ่าอ่านดูแล้วกันนะครับอ่ายัง นี่นะครับผู้โชคดีเดี๋ยวผมติดต่อกลับทางไลน์นะครับผู้ผมจะติดต่อกับทางไลน์นะครับ น่าจะเป็นติ๊กขวัญวีโลอะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับ อ่าเมื่อกี้รางวัลที่ ที่หกไปแล้วใช่ไหมครับ อ่ารางวัลที่หกไปแล้ว ต่อไปนะครับเป็นรางวัลที่ห้านะครับรางวัลที่ห้า รางวัลที่ห้าคือ ที่จับยึดไม้นะครับที่จับยึดไม้ตัวนี้สำหรับเอาไว้ตัดไม้เผาถ่านใช้ประโยชน์จากตัวนี้นะครับเอาไม้กิ่งเสียบเข้าไปแล้วแล้วใช้เลื่อยตัดใช้อะไรตัดนะครับก็จะสะดวกมากขึ้นนะครับตัวนี้ก็ขอบอกว่าผมสนับสนุนซื้อมาจากอาจารย์แจ็คก็ยังไม่ได้ใช้เลยก็ถือโอกาสมาจับฉลากมอบไปเลยนะครับ เอาละครับ รางวัลที่ห้านะครับ รางวัลที่ห้า รางวัลที่ห้าเลขที่ออก รางวัลที่ห้าท่านจะได้รับที่จับยึดไม้นะครับจับจับแต้ม อ่าเป็นวัดนะครับโอ้โหเป็นวัดอีกแล้วนะครับ เป็นวัดนะครับวัดถ้ำนะครับวัดถ้ำภู ภูลับแลนครนะครับวัดถ้ำภูลับแลนคร วัดถ้ำภูลับแลนครตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปหาท่านนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับพระอาจารย์หลวงพ่อหลวงพี่ทุกรูปนะครับ อ้าวรางวัลที่ห้าไปแล้วครับรางวัลที่สี่ เดี๋ยวปีหน้านะครับจะต้องมีพิตตี้หรือผู้ช่วยนะครับมาช่วยจับรางวัลถือกล่องสักนิดนึงนะครับวันนี้ผมยุ่งมากๆนะครับเมื่อวานก็ยุ่งทั้งวันนะครับหลายงานทั้งงานราษฎร์งานหลวงนะครับ ก็วันนี้ก็ค่ำอีกนะครับกว่าจะได้ทำคลิปนะครับ วันที่สี่ มาแล้วครับผู้โชคดี รางวัลที่สี่คือเซรามิกหนึ่งลังนะครับเซราฉนวนเซรามิกไฟเบอร์นะครับ ฉนวนเซรามิกไฟเบอร์ตัวนี้ก็สำหรับเอาไว้ทำเตาหรือใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับหุ้มเตาหลอมท่อไฟฟ้าอะไรที่ความร้อนสูงๆเตาอบต่างๆนะครับคือไม่จำเป็นเฉพาะเอาไปทำเตาอย่างเดียวนี้ประโยชน์เยอะเหมือนกันนะครับท่านที่จะได้รับคือ อ่านะครับ อาจารย์หมูโมจิอัญชลีนะครับอ่ามาดูรายชื่อกันนิดนึงนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับท่านคือผู้โชคดีเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับ เอาละครับ รางวัลที่สี่ไปแล้วทีนี้รางวัลที่สามนะครับรางวัลที่สาม อ่ารางวัลที่สามเป็น ท่อไส้กลางนะครับท่อไส้กลาง อ่ารางวัลที่สาม อาจารย์เก่งอาจารย์พิบูลไม่ได้เลยนะครับปีนี้ ยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกอ่าไหนๆหล่นมาแล้วก็เอาอันนี้ก็แล้วกันนะครับ รางวัลที่สาม ท่อไส้กลางนำความร้อนท่อไส้กลางตัวของเราเนี่ยหนา สี่จุดห้า มิลนะครับ พอเราใช้เหล็กหนาเลยมันจะได้ใช้ได้นานๆใช้ได้ยาวนานนะครับคือท่อไส้กลางตัวนี้มันรับหน้าที่ ปะทะความร้อนเต็มๆนะครับทั้งไม้ในถังที่มีความชื้นแล้วก็ความร้อนนะครับปะทะกันนะครับ เอาละครับท่านผู้โชคดีได้รับท่อไส้กลางนะครับ เรารับท่อไส้กลางอาจารย์องอาจนะครับอาจารย์องอาจ อาจารย์องอาจได้รับท่อไส้กลางหนึ่งอันนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับ อ่าผมขออนุญาตเก็บไว้จะได้ไปลงลิสต์ในบัญชีรางวัลนะครับ ต่อไปนะครับใกล้รางวัลใหญ่แล้วนะครับตันตัน ใกล้รางวัลใหญ่แล้วครับใกล้รางวัลใหญ่แล้ว รางวัลที่สองนะครับชุด เตาจรวดชุดเตาจรวดนะครับชุดเตาจรวด ก็คือจะได้ชุดนี้นะครับชุดเตาจรวดทั้งหมด มีกระบอกน้ำมันด้วยมีพัดลมให้ไปด้วยนะครับ ท่านไหนผู้โชคดีก็จะได้รับไปเลยนะครับ อ่า เตาตัวนี้ก็เป็นเตาจรวดสองระบบซึ่งผมคิดค้นพัฒนาขึ้นมาซึ่งใช้ได้ดีมากนะครับ คือมันสะดวกอเนกประสงค์ย้ายไปไหนก็ได้นะครับแล้วก็จุดด้วยน้ำมันก็ได้จุดด้วยฟืนก็ได้หรือจะจุดฟืนรวมน้ำมันก็ได้นะครับ เอาละครับ รางวัลผู้โชคดี รางวัลที่สองนะครับ แสดงความยินดีกับ อาอาจารย์โตนะครับอาจารย์โต อ่าครับตัวที่ท่านใช้ไลน์ชื่อนี้นะครับก็คือคัดมาจากชื่อไลน์ของท่านเลยนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อไปหาท่านนะครับสำหรับ ผู้โชคดีนะครับท่านได้ดูคลิปแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความเคลื่อนไหวนิดนึงคอมเมนต์ใต้คลิปนิดนึงนะครับหรือติดต่อมาหาผมโทรมาโดยตรงนะครับเบอร์ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด หก สี่เบอร์ผมบอกตลอดนะครับตั้งแต่คลิปต้นๆจนถึงคลิปปัจจุบันนะครับเบอร์เดิมใช้ตลอดนะครับ เบอร์ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด หก สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าคลิปด้วยนะครับจะได้ติดต่อสะดวกสบายสะดวกสบายมากขึ้นขออภัยนะครับพูดผิดพูดถูกวันนี้หลายงานเหลือเกินนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ผมจะออกรางวัลใหญ่แล้วครับจะออกรางวัลใหญ่ละ ก็ ขออนุญาตให้ภรรยาคนสวยมาจับรางวัลใหญ่ดีกว่าครับจะได้ จะได้ มีผู้ช่วยนิดนึง <laughs> เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งพูดไปว่ามีพิตตี้มาช่วยนะครับอันนี้ไม่ใช่พิตตี้นะครับอันนี้เป็น ภรรยาผมเองนะครับ อ้าวครับ อ้าวอ้าวแม่จ๋าจับจับเลยครับจับขึ้นมาหนึ่งอัน ผู้โชคดีได้รับ เจ ที ห้า หนึ่งชุดนะครับ ผู้โชคดีได้รับ เจ ที ห้า หนึ่งชุด ตัวนี้เลยนะครับท่านรอ รับอยู่ที่บ้านนะครับผมจะติดต่อไปหาท่าน แล้วก็ให้ท่านตอบกลับมาส่งชื่อที่อยู่มาให้ผมนะครับ ตัวนี้ หาก หากท่านยังไม่เคยใช้หรือใช้รุ่นก่อนหน้านี้นะครับผมจะส่งคู่มือไปให้โทรมาได้ทั้งในไลน์และเบอร์มือถือนะครับ อ่าขอแจ้งเกริ่นไปสักนิดนึงก็คือลูกคุณลูกค้าทุกท่านที่ซื้อเตาไม่ต้องกลัวว่าจะใช้ไม่เป็นนะครับท่านโทรมาหาผมได้ตลอดเวลาแล้วก็โทรไลน์มาได้นะครับส่งข้อความฝากไลน์ฝากวิดีโอไว้ได้ที่สำคัญนะครับเรามีกลุ่มไลน์นะครับที่สำหรับอาจารย์หลายๆท่านที่ท่านเป็นโค้ชนะครับที่น่ายกย่องยินดีมากๆนะครับทั้งอาจารย์เก่งอาจารย์พิบูลอาจารย์จอร์จนะช่วยแบ่งปันความรู้แล้วก็อาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับ ท่านจะมาแนะนำนะครับ ชี้แนะให้ท่านจนใช้เป็นนะครับทุกขั้นตอนนะครับเพราะว่าแต่ละท่านเผาเกินร้อยครั้งแล้วนะครับคือคนที่ใช้เก่งอ่ะท่านก็จะมาบอกวิธีแล้วก็สิ่งที่ท่านประสบพบเจอปัญหาต่างๆนะครับส่วนตัวผมเนี่ยงานผมเยอะบางครั้งโทรมาอาจจะไม่ได้รับหรือ ที่เอาเป็นว่าฝากไลน์ไว้ดีกว่าครับฝากภาพฝากข้อความไว้แล้วผมก็จะไล่ตอบกลับทุกๆตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ผมทำอะไรด้วยตัวของผมเองอยู่นะครับไม่ใช่บริษัทใหญ่โตนะครับ ก็ผมก็เสียภาษีอะไรถูกต้องนะครับมีจดแจ้งอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับแต่เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่ทำเป็นแบบรูปลับเต็มระบบแบบนั้นนะครับผมก็ยังทำอะไรด้วยตัวเองนะใส่ใจในรายละเอียดทุกๆอย่างนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติเลือกใช้เตา เจ แอนด์ ที ของผมนะครับเอาละครับมาเฉลยกันว่าผู้โชคดีนะครับ ได้รับเตา เจ ที ห้า นะครับ เตา เจ ที ห้า นะครับ อ่านแต่แตนผู้โชคดีได้รับเตา เจ ที ห้า นะครับคือคนมนตรีนะครับโอ้โหคุณมนตรีนะครับ อาจารย์มนตรีนะครับ เอส เค เจ็ดห้า นะครับ ท่านคือผู้โชคดีได้รับเตา เจ ที ห้า นะครับ ท่านอยู่ที่บ้านนะครับดูคลิปแล้ว ท่าน เฮดีใจแล้วก็ <laughs> ดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็ส่งข้อความมาหาผมนะครับผมจะได้ส่งเตาตัวนี้ไปให้ท่านได้ได้ใช้ประโยชน์นะครับ เอาละครับ ปีนี้ก็ ยอดจำหน่ายเตา เจ แอนด์ ที นะครับครบ หนึ่งพัน ชุดนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบแทบเท้าเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านจริงๆจากใจเลยนะครับผมพยายามทำสิ่งที่ดีนะครับ พยายามมอบ เอ่อทั้งความจริงใจความซื่อสัตย์นะครับ แล้วก็นำเตาไปถวายวัด สิ่งดีต่างๆที่ผมทำมาเรื่อยๆนะครับขอให้ แผ่อานิสงส์ไปหาทุกท่านนะครับในปี หกสิบห้า นี้ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์ด้วยนะครับจริงๆแล้วทุกท่านก็ได้รับอานิสงส์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมทำความดีต่างๆผมจะนึกถึงทุกท่านที่สละเงินทองมาซื้อเตาของผมนะครับเช่นการทำบุญสร้างโบสถ์นะครับถวายวัดต่างๆ อย่างนี้นะครับท่านก็จะได้รับอานิสงส์ตรงนั้นไปด้วยนะครับมอบทุนการศึกษาเด็กนักเรียนนะครับช่วยโควิด สิบเก้า มอบข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะครับ ผมพยายาม พยายามทำสิ่งที่ดีเรื่อยๆนะครับเพื่อจะเขาเรียกว่าเตือนใจตัวเองนะครับผมไม่ได้ทำโชว์ทำอวดใครนะครับ เพื่อที่จะขัดเกลาจิตใจของผมให้ดีให้เป็นคนดีนั่นเองนะครับเพราะว่าคนเราต้องยอมรับว่ามีกิเลสตัณหากันทุกคนเอาละครับนอกเรื่องมามากแล้วนะครับขอกราบขอบพระคุณไว้ตรงนี้นะครับคลิปหน้านะครับมีอะไรให้ติดตามมีสินค้าตัวใหม่จะมาเปิดนะครับจริงๆผมจะเปิดไปในต้นปีนี่แหละแต่ว่าไม่ทันจริงๆนะครับยุ่งวุ่นวายกับการเปิดโรงงานใหม่นะครับแล้วก็เปิดศูนย์การเรียนรู้อีกด้วยนะครับ ปี หกสิบห้า นี้คือแจ้งข่าวดีเลยนะครับจะได้มา เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้เผาถ่านนะครับแล้วก็ทำเตาทุกสิ่งทุกอย่างท่านเดินทางมาหาผมเลยนะครับฉีดวัคซีนกันแล้วแล้วก็ป้องกันตามมาตรการต่างๆได้นะครับท่านมาพบเจอผมแล้วก็ มาเรียนรู้ด้วยตัวเองผมก็จะได้ ให้ความรู้ให้คำแนะนำได้ดีขึ้นบางครั้งเนี่ยเราโทรคุยกันอาจจะไม่เข้าใจอย่างที่เราได้มาพบเจอ ตัวจริงสินค้าจริงได้มาพูดคุยกันนะครับ ผมจะเปิดศูนย์การเรียนรู้แล้วก็เปิดโรงงานใหม่ให้ทุกท่านได้มาเดินชมเลยนะครับมีของฝากกลับบ้านด้วยนะครับปี หกสิบห้า นี้ติดตามสินค้าตัวต่อไปนะครับแล้วก็ฝากติดตาม เจ แอนด์ ที สัมมาอรหังไปด้วยนะครับทาวินสัมมาอรหังคนนี้พร้อม สร้างประโยชน์และความรู้ให้กับส่วนรวมนะครับของทุกท่านทุกคนนะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ